พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนวันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick A Card Mini นะคะในหัวข้อที่ว่า ความคิดถึงจากเขานะคะถึงคุณนะคะผ่านการ์ดเนาะก็จะมีไพ่ทั้งหมด3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกเลข1 2 3ก็ได้นะคะ น่าจะเลือกได้แล้วเนาะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมากเกินไปขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกช่องด้วยนะคะมี50 บาท80 บาทและ100 บาท สมัครแล้วแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะกองที่1เขาคิดถึงคุณเรื่องใด คิดถึงคุณในเรื่องของความมั่นใจ การแต่งตัวการมีความสุขในชีวิตอะค่ะ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณมันจะเป็นพลังของความ สดใสพลังของการมีความสุขการอยู่ได้ด้วยตัวเองการพึ่งพาตัวเองมันเหมือนกับว่าคุณมีความสุขในพื้นที่ของคุณแล้วไอ้ความสุขนั้นนะคะมันแผ่กระจายไปทำให้เขาคิดถึงมันแผ่ไปถึงเขาแล้วเขาก็เลยรู้สึกมีแรงบันดาลใจอยากจะเก่งอยากจะเป็นเหมือนคุณอยากจะมีความมั่นใจเหมือนคุณ นะคะคุณเป็นคนที่สวยหล่อดูดีแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะดูแลตัวเองหรือทำตัวเองให้มันแบบดีเหมือนที่คุณเป็นนะคะนี่คือความคิดถึงที่เขาคิดถึงคุณเวลาที่ เขาคิดถึงคุณเรื่องนี้เนาะ <laughs> ต่อไปนะคะกองที่2เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไร ทุกครั้งที่เขาอารมณ์ร้อนทุกครั้งที่เขาหงุดหงิดหรือมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่กระทันหันแปรปรวนไปแปรปรวนมาเขาจะคิดถึงคุณคุณอาจจะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งเป็นคนที่ใจเย็นกว่าเขาหรือเป็นคนที่ปราบเขาได้หรือเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยเย็นลงได้ง่ายๆนะคะ หรือคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งในทุกสถานการณ์อะพอเจอเรื่องอะไรปุ๊บคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้เลย ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้เขาคิดถึงคุณเพราะคุณสามารถ ปรับไปกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ใจเย็นกว่าเขาเนาะบางทีคุณสามารถคุมเขาได้หรือทำให้เขาแบบ จากที่ร้อนๆจากที่แบบว่า เย็น มีความแบบหงุดหงิดใจมันทำให้ใจเย็นลงได้อะค่ะนี่คือเรื่องที่เขาคิดถึงคุณ คนที่เลือกไพ่กองที่3เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไร เวลาที่เขานิ่งๆเงียบๆหรือไม่ค่อยแสดงออกอะไรบางอย่างหรือไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงหน้าเวลาไปเจอคนที่นิ่งๆใส่หรือมันเป็นสถานการณ์ที่อึดอัดอะค่ะเขาจะรู้สึกคิดถึงคุณ เพราะคุณจะผ่านปัญหาหรือแก้ปัญหา นั้นได้โดยที่ใช้ความนิ่งแล้วก็ใช้การที่ไม่ต้องแสดงออกเยอะแต่คุณสามารถข้ามผ่านปัญหานั้นได้ดีมากๆอะแล้วคุณเป็นคนที่มั่นคงอะ แค่คุณแบบ ขยับแบบว่าสายตานิดนึง หรือแบบ ยืนขึ้นหรืออะไรสักนิดนึงอ่ะคุณสามารถแก้ปัญหานั้นได้แล้วอ่ะเรามองว่าคุณแก้ปัญหาด้วยความนิ่งแล้วแก้ปัญหาด้วยการมีสติมันทำให้เขารู้สึกว่าคนเราไม่จำเป็นต้องโวยวายใช้ความใจเย็นก็แก้ปัญหาได้นะคะเขาจะคิดถึงท่าทีที่นิ่งๆของคุณแต่มั่นคงแล้วดูแบบเด็ดเดี่ยว ทำให้มีความน่าเชื่อถืออ่ะคุณสามารถทำให้คนอื่นเชื่อถือคุณได้อ่ะเอาง่ายๆเขาเองก็เชื่อถือคุณหรือแบบ รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันอุ่นใจนี่คือการที่เขาคิดถึงคุณนะคะก็ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย